สวัสดีค่ะทุกค
สวัสดี
น
สวัสดีค
ครับ
กิ๊กกิ้วนะคะ
นกเจ่านะครับ
อ้อนค่ะ
ดาหวันค่ะ
วันนี้พวกเราทั้ง 4 คนนะคะ จะพาเพื่อนๆไปที่ศูนย์อนุรักษ์พื้นที่ชุ่มน้ำและนกกระเรียนพันธุ์ไทยค่ะ ไปทำไมคะนก
ไปส่องนกกระเรียนนะครับ และไปดูวิถีชีวิตของชาวบ้านนะครับ และไปดูพืชพันธุ์น้ำนานาพันธุ์ครับ
ค่ะ และก่อนที่พวกเราจะไปนะคะ พวกเราต้องสวมหมวกกันน็อกเพื่อความปลอดภัยก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ
และพวกเราก็
ไปกันเลย
พาหนะที่เราเลือกใช้ในการเดินทางนะคะ ก็คือรถจักรยานยนต์ใช้รถ2คันในการเดินทาง ที่เลือกรถจักรยานยนต์ก็เพราะว่าประหยัดน้ำมันนะคะ ไปกลับใช้น้ำมัน 1 ลิตร ราคาลิตรละ 35 บาท รถจักรยานยนต์ปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ 72 กรัมต่อกิโล ทางที่เราจะไปก็คือ 15 กิโลนะคะ จะปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ทั้งหมด 1,080 กรัมค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่ศูนย์นกกระเรียนพันธุ์ไทยแล้วนะคะ เดี๋ยวพวกเราจะเข้าไปข้างในกัน ตอนนี้ร้อนไม่ไหว เข้าไปกันเลยนะคะ ไปกัน เดี๋ยวเราจะไปพบพี่เจ้าหน้าที่กันข้างในด้วยนะคะ
อันนี้นะคะก็คือ
สวัสดีค่ะโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่
เจ้าของถิ่นนะคะ
ไม่ใช่
ก็ยินดีต้อนรับสู่น้องๆเข้าสู่ ศูนย์การเรียนรู้พื้นที่ชุ่มน้ำจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม
ค่ะ
วันนี้ก็พี่ก็ยินดีให้คำแนะนำกับน้องๆนะครับผม
ค่ะ พี่ป้องคะคือว่าทำไมศูนย์นกกระเรียงเนี่ยทำไมถึงต้องมาตั้งอยู่บริเวณนี้ล่ะคะ
โอเคครับผมก็ความเป็นมาผมเมื่อ 50 ปีที่แล้วก็คือนกกระเรียนอ่ะได้สูญพันธุ์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ดั้งเดิมทีแล้วอ่ะนกกระเรียนก็เคยมีอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ ใช่ครับแล้วเขาก็สูญพันธุ์ไป แล้วก็เมื่อเร็วๆเนี่ยก็พวกพี่ก็ได้มาปล่อยนกกระเรียนที่นี่แล้วก็ความเป็นมาก็คือช่วงปีพศ เริ่มแต่ปีพศ 2552ถึง53เนี่ยครับ ก็พวกพี่ก็ได้ขยายพันธุ์นกกระเรียนอยู่ที่จังหวัดนครสวนสัตว์นครราชสีมา ใช่ครับผมแล้วก็ทำการคัดเลือกพื้นที่ชุ่มน้ำแต่ละที่แต่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อ่ะก็มีความเหมาะสมและอุดมสมบูรณ์ที่สุดทางสวนสัตว์นครราชสีมาก็เลยมาปล่อยนกกระเรียนที่นี่ครับผม
ค่ะนั่นก็คือว่าในจังหวัดบุรีรัมย์ก็คืออุดมสมบูรณ์ที่สุดเนาะเขาก็เลยมาตั้งอยู่ที่นี่ค่ะ
ใช่ครับผมในพื้นที่ชุ่มน้ำใช่ครับ
แล้วนกกระเรียงนี่มีความสำคัญยังไงบ้างล่ะคะ
เดี๋ยวเรามาดูตัวจริงๆของน้องเลยกันเลยนะครับผมด้านนี้เลย มีความสำคัญยังไงครับผมก็เกริ่นก่อนเลยครับผมก็นกกระเรียนก็เป็นสัตว์ป่าสงวน
ค่ะ
น่ะ19ชนิด ครับผมแล้วทีนี้ พอเขาได้มาอยู่ที่เนี่ยพอสวนสัตว์นครราชสีมาได้ปล่อยคืนธรรมชาติ ประชาชนชาวบ้านครับผมเขาก็ให้ความสัมพันธ์ความสำคัญ แล้วพวกพี่ก็แนะนำเกี่ยวกับการทำเกษตรอินทรีย์ก็คือให้ชาวบ้านอยู่ร่วมกับนกได้พอชาวบ้านเขาทำเกษตรอินทรีย์ข้าวเขาก็ราคาขึ้นครับผมความเป็นอยู่เขาก็ดีขึ้นแล้วก็อย่างชาวบ้านก็หาปลาแล้วก็ที่นี่ก็ยังให้ชาวบ้านใช่ยังมีจุดล่องเรือก็คือทำให้เกิดรายได้ของชาวบ้านด้วยครับคนกับนกก็สามารถอยู่ร่วมกันได้
อือฮะ ประมง อือหือค่ะ
ครับผม เราจะไปดูห้องนิทรรศการต่อนะครับเผื่อ จะได้ประชาสัมพันธ์ให้พี่ๆว่าที่นี่มีการเรียนรู้ยังไงอะไรยังไง
ค่ะก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมแรกนะคะเรามาทำของที่ระลึกนั่นก็คือภาพพิมพ์นกกระเรียนกันก่อนดีกว่าค่ะภาพพิมพ์นกกระเรียนนี้นะคะเป็นกิจกรรมใหม่นะคะที่ทางศูนย์นะคะจัดทำขึ้นมานะคะแล้วก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายทุกกรณีนั่นเองค่ะ
ก็สวยอยู่นะ สวยอยู่ไหม ไปกันเลยค่ะทุกคน
ครับ ก็ที่นี่ไม่ได้มีแค่นกกระเรียนพันธุ์ไทยครับผมก็ยังมีเหยี่ยวมีนกกระสาปากเหลืองอ้ายง่วนกเป็ดน้ำก็คือเป็นนกในเขตพื้นที่ของจังหวัดบุรีรัมย์ด้วย
อือฮึ ค่ะ
ค่ะ และต่อไปนะคะจะเป็นกิจกรรมส่องนกค่ะ กิจกรรมนี้จะมีกล้องที่สามารถส่องนกในระยะไกลไว้ให้ และจะสามารถขึ้นไปบนหอดูนกที่ทางศูนย์จัดไว้ให้ได้ค่ะ
นั่นน่ะพายเรืออยู่ตรงนู้นน่ะ
วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์นกกระเรียนนะครับ รู้สึกยังไงที่เรามา ที่ของคุณนะครับ โอเคนะครับ นี่นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆเวอร์นะครับ
ไปค่ะทุกคนค่ะตอนนี้นะคะ เราก็จะไปซื้อข้าว
ก็จะอยู่สืบไปเพราะออกเรียน
สภาพ
จบข่าว
พรีเซนเตอร์โค้กละหนึ่ง
ค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะพาไปนั่งเรือชมวิวนะคะ ตามมาเลยค่ะ
โอ้ เดี๋ยว ได้ยังแป๊บนึงค่ะ ค่ะกิจกรรมพายเรือนี้นะคะ ก็เป็นกิจกรรมที่ชาวบ้านเขาเสนอนะคะ ว่าอยากมีส่วนร่วมกับศูนย์นกกระเรียนพันธุ์ไทยนะคะ เพื่อที่จะเสริมสร้างเศรษฐกิจนะคะ ให้กับ
เสริมสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านนะคะ
เสริมสร้างรายได้ให้กับเศรษฐกิจ รายได้ให้กับชาวบ้านนะคะ
หารายได้เข้าชุมชนนะคะ
ก็คือ ใช่ค่ะก็คือบริเวณนี้นะคะ ก็คือจะห้ามเก็บบัวนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นบริเวณอื่น ๆ นอกจากสถานที่ตรงนี้ก็คือให้เก็บได้นะคะ แล้วก็
พื้นที่อื่นนอกจากที่ปักธงแดงใช่ไหมคะ
อ๋อ แล้วทำไมเขาถึงห้ามเก็บบัวบริเวณนี้ล่ะคะ
คือพวกท่องเที่ยวมาเขานิยมมันสวยไง
อ๋อ
สีแดงผมก็สวย
ก็เพื่อที่จะอนุรักษ์ความยั่งยืนของสถานที่ตรงนี้เอาไว้เขาก็คือห้ามเก็บดอกบัว ห้ามเก็บพืชน้ำทุกอย่างเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเห็นพวกขยะอย่างนี้ก็สามารถที่จะ เก็บเอามาทิ้งได้นั่นเองค่ะอ๋อ
ตอนนี้นะคะเราได้ล่องเรือออกมาจากศูนย์นกกระเรียนพันธุ์ไทยนะคะไม่เรียกว่าล่องเรือดิพายเรือ
ผู้ใหญ่พูด
เราพายเรือออกมาชมธรรมชาตินะคะ บรรยากาศดีมากค่ะทุกคน ดูนะคะว่าเราจะวัดระดับน้ำให้ดูนี่ค่ะไม่ลึกเลยนะคะ
อ่า ใช่คือแบบแค่แข้งหนึ่ง
ประมาณ1 เมตรนะคะน้ำไม่ถึง1 เมตรด้วยซ้ำ
อันนี้คือน้ำนิ่งใช่ไหมคะนี่ เอามา อันนี้นะคะ คือสาหร่ายเอากลับมาคืนดิ สาหร่ายก็จะเป็นแบบนี้กินได้ไหมคะ
กินได้ด้วย
กินได้แต่ว่าต้องทำให้มันสุกแล้วก็สะอาดก่อนเนาะ กินฮะ อ๋อลุงบอกว่ากินแบบนี้กินได้เลย แต่ว่าทำความสะอาดก่อนเนาะ
อ๋อขอดูใกล้ๆแต่
ตกใจหมด
นักท่องเที่ยวเขาจะไม่ให้เก็บออกไปนะคะนอกจากชาวบ้านถึงจะเก็บได้นะคะ
ต่อไปนะครับจะเป็นกิจกรรมปั่นจักรยานชมวิวนะครับ ชมวิถีชีวิตของชาวบ้านนะครับ ไปกันเลย
เราก็
นี่นะครับเป็นบริเวณรอบๆที่ชาวบ้านใช้ร่วมกับธรรมชาตินะครับ เรายังสามารถปั่นจักรยานรอบห้วยจระเข้มากได้นะครับ พี่ดาหวันดูนะครับ บริเวณทัศนียภาพรอบๆนะครับ จะมีความสวยงามมากครับ จะเห็นเขากระโดงนะครับ แล้วก็จะเห็นเกาะนะครับ เกาะกลางน้ำซึ่งมีความสวยงามมากๆนะครับ จะมีนกนานาพันธุ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นนกกระยาง นกกระเรียนพันธุ์ไทยนะครับ และนกหายากอีกมากมายนะครับ และตอนนี้นะครับเราก็ได้ปั่นจักรยาน ดูวิถีชีวิตของชาวบ้านจะสังเกตได้ว่ามีฝูงวัวเป็นจำนวนมากนะครับ ซึ่งแสดงว่าชาวบ้านใช้บริเวณนี้ร่วมกับธรรมชาติครับ
ใช่ไหม ปกติคนอื่นให้ไม่ได้เลยนะ
เขาขอบคุณ
ค่ะจริงๆแล้วนะคะการให้อาหารนกกระเรียนแบบนี้นักท่องเที่ยวทั่วไปไม่สามารถให้ได้นะคะเพราะว่าอาจจะเกิดอันตรายกับตัวนักท่องเที่ยวเองหรือว่าอาจจะเกิดอันตรายกับตัวนกค่ะแต่พี่เจ้าหน้าที่เห็นว่าเราเป็นนักศึกษาเข้ามาถ่ายทำโปรเจกต์เลยอนุญาตให้เราเป็นกรณีพิเศษนั่นเองค่ะ
นะคะว่าแบบว่ามันเป็นตัวเล็ก
และสุดท้ายนี้ขอให้พี่ต้องได้ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับสถานที่ที่นี่ด้วยนะครับ
ครับผมก็ขอบคุณนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏ
บุรี
สาขาบุรีรัมย์สาขา
การท่องเที่ยวและการโรงแรมค่ะ
การท่องเที่ยวและการโรงแรมครับ
โอเคครับผมก็ขอฝากนักเที่ยวถ้าได้ดูวิดีโอนี้หรือติดตามชมน้องก็ มีน้องก็มาท่องเที่ยวได้นะครับผมก็ เป็นจังหวัดบุรีรัมย์ครับผมศูนย์พื้นที่ชุ่มน้ำนกและ นกกระเรียนพันธุ์ไทยครับผมก็ฝากคนเข้ามาติดตามชมเยอะๆนะครับผมหรือแวะมา ชมสถานที่ดูนกกระเรียนได้นะครับผมขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณ